ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม แต่ท่านที่เป็นอาจารย์ทำการเผยแผ่ธรรมอยู่เป็นประจำ ทั้งหลาย เนื่องจากการ บรรยายเมื่อคืนนี้ไม่จบ จึงต้องมีการบรรยายต่อที่นี่ ผมขอแสดงความประสงค์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าที่ต้องต้องเอาเรื่องนี้มาพูดในลักษณะถามตอบ เพื่อให้ท่านที่เป็น อาจารย์ เที่ยวสั่งสอนธรรมอยู่ในที่ต่างๆจะได้ มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ในหลักธรรมะ ส่วนที่มันยังลี้ลับ ขอให้ท่านสังเกตดูมันเป็นส่วนที่ลี้ลับที่ไม่ได้ค่อยเอามาพูดจากันไม่ได้ค่อยสอนกัน ซึ่งมีทางที่จะทำให้สอนผิด หรือสอนไม่ได้ จึงได้เลือกเอา สิ่งเหล่านี้ ข้อความเหล่านี้มาพูด ให้ได้ยินได้ฟังกันเสีย เพื่อว่าท่านที่จะไปเผยแผ่ธรรมะนั้นจะทำได้ง่ายขึ้น หรือว่ามันจะถูกต้องได้ง่ายขึ้น จะสะดวกสบาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง มัน จะได้เป็นที่ทราบกันไว้ สำหรับท่านทั้งหลายทุกคนว่า เกี่ยวกับเกี่ยวกับธรรมะข้อนี้นั้นผม โดยเฉพาะ มีความรู้อย่างไรมีความเห็นอย่างไรมีความเข้าใจอย่างไร หรือถือไว้เป็นหลักอย่างไร แม้ว่าท่านจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ขอให้ทราบไว้ว่าผมมีหลักอย่างนี้ถืออย่างนี้สอนอย่างนี้สำหรับข้อธรรมอย่างนี้ เพื่อว่ามีคนอื่นเขาพูด ไม่ตรงกันก็จะได้รู้ว่าไม่ใช่ ผมมีหลักอย่างนี้ ในเรื่องธรรมะข้อนี้ ขอให้ช่วยจำไว้ด้วย เพื่อประโยชน์สองอย่างอย่างนี้เอง ที่นี่สำหรับท่านที่เป็นฆราวาสทั้งหลาย ถ้าได้ยินได้ฟังก็จะเป็นการดีในข้อที่ว่า หลักธรรมะ บางอย่าง ซึ่งอาจจะเห็นเป็นของเล็กน้อย ไม่ค่อยสนใจ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เล็กน้อย มีความสำคัญด้วยเหมือนกัน ดังนั้นขอให้ ช่วยกำหนดจดจำไว้ เท่าที่จะทำได้ มันก็ไม่ได้มากเกินไปแต่ถ้าไม่สนใจมันก็จะ จำอะไรไม่ได้เลย ขอให้สนใจไว้บ้าง ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรมากนัก แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือข้อความที่จะเอามา ถามตอบ ทำไปด้วยมีความมุ่งหมาย อย่างนี้เอง ขอให้ท่านที่จะเป็นอาจารย์ เผยแผ่ธรรมะได้สนใจ เป็นพิเศษ แล้วก็จะได้ผลอย่างน้อยว่าไม่เสียทีที่มาลำบากเหน็ดเหนื่อย จะได้คุ้มค่าการมา ไอ้หน้าที่ที่จะต้องเผยแผ่ธรรมะ นี่มันจะต้อง ทำกันต่อไปอีกนานมาก นานจนไม่รู้ว่ามันจะหยุดได้เมื่อไร ตลอดเวลาที่ประชาชนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในธรรมะก็เป็นหน้าที่ ของเราที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจะต้องกระทำให้เขาได้มีความรู้ความเข้าใจ มีพระพุทธภาษิต กล่าวไว้ถึงกับว่า พระองค์ทรงประสงค์จะให้ สาวกทั้งหลาย รู้ธรรมะ กระทั่งพูดได้ สอนได้ ด้วยตนเอง สืบต่อกันไป คือผู้ใดที่รู้ธรรมะนั่นขอให้รู้ธรรมะถึงกับสอนผู้อื่นได้ที่พูดตรงๆก็คืออย่างนี้ ว่าพระพุทธองค์ทรงประสงค์ว่าขอให้สาวกทั้งหลายแต่ละคนละคน รู้ธรรมะถึงขนาดที่สอนผู้อื่นได้ คือมันช่วยสืบต่อต่อต่อกันไปนั่นเองทรงประสงค์ถึงอย่างนี้ เราก็ควรจะสนใจบ้าง ที่จะทำให้มันเป็นได้ถึงอย่างนั้นคือรู้ธรรมะจน พูดให้ผู้อื่นฟังได้ นี่จึงต้องมี ความตั้งใจหรือขวนขวายเป็นพิเศษบ้าง การศึกษาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยดังนี้มันก็เป็นการดีแล้วคราวนี้ก็จะพูดปัญหาที่ค้างอยู่ให้จบ เวลาที่เหลือก็จะใช้ในการอภิปราย เกี่ยวกับปัญหาในทางปฏิบัติ คือว่าจะทำให้คนที่เกลียดวัด เกิดความสนใจในวัดได้อย่างไร เป็นเรื่องที่สอง ตอนนี้ไปก็จะได้เริ่มเรื่องการ ถามและตอบปัญหาที่ค้างคาอยู่ มีอะไรก็ว่าไป